สวัสดีครับ อันนี้วันนี้ก็จะเอา ไอ้ขุนแผนแสนแสบนะครับ ที่ ลองพิมพ์ เป็นตัวลองพิมพ์ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ที่กดเพื่อเอามาเช็คพิมพ์นะครับ ว่าแบบนี้โอเคไหมอะไรยังไงนะครับนี่คือคืออันแบบแรก <coughs> แบบแรกที่มาเอามากดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ว่าพิมพ์จะเป็น เอ่อพิมพ์จะคมจะอะไรประมาณไหนนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยดูพิมพ์ดูดูหน้านะครับ หน้าเหมือนว่าจะเป็น เอ่อเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับ พิมพ์เหมือนพิมพ์ตอน ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนู่นนะครับ ยุคยุคเก่าครับ น่าจะเหมือนแบบยุคเก่าครับ พิมพ์เห็นไหม เนี่ยดูที่ที่ผมบอกว่าเนื้อจะจะเป็น แบบเนื้อจะละเอียดนะครับ พิมพ์จะคมครับเนี่ย พิมพ์จะคมๆนี่ครับ นี่ฮะแล้วก็จะเป็นปู ไม่เอกปอปูไม่เอกปูนะครับไม่เอกไม่มีครับไม่เอกไม่มีนะครับ เพราะตอนแรกเขาก็ไม่ได้สังเกตกันครับ เลยทำไป สักพักมาเห็นเนี่ยครับ ตามเส้นเนี่ย เนี่ยจะเป็นเส้นเนี้ยเนี่ย ทะลุมายันเนี่ยนะครับ คมเส้นนี้ก็คม คือคือว่าเนื้อ เอ่อ เนื้อเนื้อเนื้อปูนนี้จะละเอียดนะครับ อ่าจะละเอียดเราจะมีผสมผงพายด้วย เนี่ยครับจุดขาวๆอะไรพวกนี้ครับ อ่า เนื้อจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกับพวกนี้พวกที่ ที่กดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะผสมพวกผงตะไบพวก อะไรเงี้ย อืมเนี่ยมีผงตะไบด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ทำให้พิมพ์แบบว่า ไม่คมเท่าไหร่เวลาเพราะว่ามันจะมี เอ่อมีตะปุ่มตะปำนะครับใช่ไหมเวลากดนะครับ อันนี้ไม่มีมันจะทำให้พระแบบว่า พิมพ์พิมพ์พระจะชัดนะครับจะชัดเจน เนี่ย สององค์มีสององค์แล้ว เนี่ยครับ กดเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างก่อนนะครับนี่ นะครับ กดเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเนี่ย เดี๋ยวเรามาซูมดูกันด้วยครับว่าจะจะชัดจะอะไรขนาดไหนครับเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีใครเห็นนะครับ ไม่ค่อยมีใครเห็นเพราะเขาไม่ได้เอามาซื้อขายกัน ไม่มีซื้อขายกันมีประมาณสององค์ สององค์หรือสามองค์เนี่ยครับ ที่ลองกดตอนแรกๆครับ มีอันนี้อยู่ที่ผมสององค์นะ เนี่ยไอ้พระสององค์เนี่ยเคยอยู่ที่โต๊ะอาจารย์ที่หน้าที่มูลที่ครับ ที่หน้ามูลนิธิครับอยู่ใกล้ๆอาจารย์นะครับ แล้วใครไปใครมาก็ หยิบดูกันหยิบให้ดูกันเงี้ยครับ ก่อนพระจะออกครับก่อนพระจะแบบว่าจะทำเงี้ยครับ ก่อนจะทำพระครับเนี่ย นะครับ แต่ก่อนอยู่ที่โต๊ะอาจารย์ทีนี้ พี่อุ้ยก็เอามา คือนั่นจะมาถ่ายไอ้นี่เปล่าถ่ายเป็นตัวอย่างหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจครับ สุดท้ายก็ผมก็ขอมารีวิว ให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันก็คนที่นับถือหลวงปู่ ทิมย้อนยุคนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองมาดูกัน มาดูกันว่าพิมพ์จะคมชัดอะไรยังไงครับ อ่านี่มาดูหน้าก่อน นี่พิมพ์หน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อดูพิมพ์ครับจะละเอียดเนี่ย เห็นไหมครับดูผิวเผลอจะแบบว่าจะ เรียบคม เนี่ยครับ อันนี้คุณจะไม่เห็น ไม่เห็นแบบนี้ จากองค์อื่นนะครับ เนี่ยเพราะว่าจะคมมากอันนี้จะคมมาก ให้ดูเนี่ย พิมพ์เพิ่มคม ซอกแขนร่องแขน มือเห็นไหม มือพระนี่เป็นร่องคมครับ ดูด้านหลัง เนี่ยดูเส้นเนี่ยคมไหม เนี่ยมันจะมีเส้น เส้นตำหนิตรงเนี้ยคมกริบเลย เนี่ยคมกริบ นี่เห็นไหมครับอันนี้ซูมให้ดูเลยฮะนี่ปู เห็นไหมครับนี่ปูตรงนี้ต้องมีไม้เอก เขาก็ลืมดูกันนะครับไม่ได้สังเกตเพราะว่ากด กดไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าเอ้ามันไม่มีไม้เอกนะก็เลยไปแก้ ภายหลังก็ไปแก้ให้มีไม้เอก อืม เนี่ย เนี่ยแล้วเส้นเนี้ย เส้นนี้เห็นไหมครับคมกริบเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ยจะยิงทะลุมานี่ผ่านตรงนี้แล้วทะลุตรงนี้โผล่ตรงนี้ เส้นนี้นะ นี่ เห็นไหมคมกริบเลย เพราะเป็นเนื้อละเอียดนะครับ นี่ ก็เลยเห็นชัด จริงๆมีหลายจุดนะแต่ว่าจุดเด่นๆจะมีเนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมว่าทำให้ดูก่อนแค่นี้ครับ บอกมากเดี๋ยวเผื่อ คนเอาไปทำเก๊มันไอ้นี่ เนี่ยครับ แล้วไอ้รุ่นนี้ของเก๊มีแล้วนะเดี๋ยวท้ายๆอ่ะ ท้ายๆอ่ะผมจะบอก ท้ายๆของของซีรีส์นี้นะเพราะทำน่าจะหลายคลิปอยู่ผมก็จะทำทีละคลิปครับ อันนี้ลองพิมพ์เอ่อลองปั๊มก็จะมาทำลองปั๊มก่อน เดี๋ยวดูอีกองค์ เดี๋ยวดูมาดูองค์นี้ อีกองค์นี่เดี๋ยวจะซูมให้ให้หนักกว่าเก่า แป๊บนึงนะ มับแน่ นี่เห็นไหม อืมเป็นไง อืมพิมพ์เป็นไง เนี่ยมองเอ่อส่องดูแล้วเหมือนจะเป็นเกล็ดกระดี่ครับ เนี่ย เหมือนจะเป็น เกล็ดกระดี่ เนี่ยพิมพ์เขาแบบคมละเอียดมากเพราะว่าเนื้อ เนื้อผงละเอียดมาก ก็เลยทำให้แบบว่า ตามซอกพิมพ์อะไรเนี่ยชัดเจนให้เห็นเป็น ให้เห็นเป็นครูเลยอะครับเนี่ยส่องเนี่ย ดูหน้าดูตาดิ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามซอกตามอะไรเพราะว่าไม่มีไม่มีผงตะไบไม่มี เอ่อมวลสารอื่นมาแบบว่า มามาบังพิมพ์ครับ เอ่อเดี๋ยวที่ผมบอกมวลสารอื่นนะเพราะว่า องค์ตอนที่กดพระจริงๆจะมีมวลสารอื่นมาผสมด้วย เยอะครับ มีมีนี่ด้วยนะมีกล้วยกล้วยน้ำว้าแท้ๆ กล้วยน้ำว้า ใส่ลงไปด้วยนะเพราะว่าเป็นตัวให้ประสาน ทำให้พระเหนียวเกาะกันดีเงี้ย นี่นี่ดูร่องนะร่องมือนะ เห็นไหม ชัดเจนเลยแบบว่าเป็นร่องชัดอะ ร่องมือเห็นไหมคมๆเลยครับเนี่ย เนี่ย ดูด้านหลัง เห็นไหมเส้นเนี้ย คมกิ๊บเลย คม นี่เส้นนี้ที่บอกเนี่ย จืบจืบผ่าทะลุ ตรงกลางแล้วก็โผล่มาตรงนี้ เส้นเนี้ยจื้อผ่าทะลุ นะฮะผ่าทะลุตรงกลางนี่มาฟลุปแล้วโผล่ตรงนี้ อันนี้ที่ที่เป็นเป็นเพราะเป็นรองปั๊มเนี่ยครับมันจะเห็นชัด เนี่ย ปูเป็นปูนะไม่มีเอเอก นี่ แต่ถ้าเป็นพวกที่กดท้ายๆกดในไอ้นั่นนะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อที่เอา ที่ที่กดจริงนะครับมันเขาจะไม่ไม่ค่อยเห็น จะเห็นแบบมันจะไม่คมอย่างเงี้ยจะเบลอเบอ เพราะว่าเนื้อจะเป็นอีกแบบนึงนะ นะ เดี๋ยววันนี้มาซูมดูดีกว่า นี่องค์แรกที่ให้ดูนะ นี่เป็นไง คมไหม ผิวก็จะ แยะๆน้ำเหมือนเกล็ดกระดี่ครับ นี่ดูมือ คม เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยคมนะ นี่ขนาดนี้คมๆเนี้ยตรงกลางยังไม่ติดเลย มาโผล่ตรงนี้เลย เนี่ยคมเดี๋ยวให้ดูให้ดูแบบว่าที่เขากดกดกันแล้วอะ เนี่ยเนื้อเขียวนะแบบกดจริงนะเห็นไหม เห็นไหมดูความคมต่างกันเลยเห็นปะ เนี่ยแล้วกดมาเยอะเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมครับนี่ จะทะลุนี่เลยแบบตื้นๆเลยครับ อืมอืม เนี่ยเป็นมีไม่เอกละ แกะเพิ่มมาแล้วครับมีไม่เอกเห็นไหม เออ เนี่ยเพราะว่าหน้าเนี่ยดูดิ ก็มีพวกผงตะไบมีมวลสารอย่างอื่นอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้พิมพ์แบบว่า เอ่อพิมพ์ไม่คมชัดเท่าไหร่อย่างนี้นะครับเนื้อผงมันดิ้นได้อย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่พวกเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มมันก็จะนี่ครับจะเป๊ะๆเลยใช่ไหม โอเคครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอันนี้เป็น นี่ ลองพิมพ์ เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อเนื้อพระเนี่ยจะแบบต่างกัน ก็เลยทำให้พิมพ์ คมน้อยลง เพราะในการกดอะไรเงี้ยนะ เนี่ยมีผงตะไบมีมวลสารอื่นอันนี้มีกล้วยนะ มีกล้วยลูกหนึ่ง ผสมอยู่ เอ่อองค์เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงดีกว่าลองพิมพ์ผสมอะไรมั่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบกันไปที่นี่นะครับ ลองปั๊มครับลองปั๊มเออเรียกว่าลองปั๊มแล้วกัน ลองปั๊ม แรกๆนะครับมีมาสององค์ให้ชมกันโอเคครับ สวัสดีครับเดี๋ยวค่อยดู ดูอันอื่น เดี๋ยวจะลงไปลงเรื่อยๆครับ